สวัสดีค่ะอันอันนะคะ แล้วก็อยู่กับอันที่ช่องอันอันขายฟอร์ด Channel นะคะ แล้วเราก็อยู่กับที่เดิมที่ฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 ของเรานั่นเองนะคะ วันนี้อันพามาพบกับนะคะไดโนเสาร์นะคะของฟอร์ดนั่นคือแรปเตอร์นะคะทั้ง 2 รุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่อง 2.0 Bi-Turbo นะคะ ตัวนี้ราคา 1,769,000 บาทนะคะ แล้วก็มาที่ตัว 3.0 นะคะ ตัวนี้เป็น Twin Turbo ในราคา 1,919,000 บาทนั่นเองนะคะจะเป็นสีตัวนี้สีนะคะ สีเทาเพิ่มเงิน 10,000 บาท สีส้มก็เพิ่มเงิน 10,000 บาทนะคะ จะมีแค่ 2 สีนะคะ ในตัวแรปเตอร์ที่เพิ่มเงินนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจจองนะคะ สามารถมาจองได้ที่ฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 ของเรานะคะ ตอนนี้ยอดจองถล่มทลายกันเลยนะคะสำหรับ 2 รุ่นนี้นะคะ หรือลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถติดต่ออันอันได้โดยตรงที่เบอร์ 0824967839 นะคะ เบอร์สามารถ add ไลน์ได้เลย หรือเข้ามา test ได้ที่โชว์รูมฟอร์ดพระราม 5 ของเรานะคะ มีตัว test เป็น 3.0 Twin Turbo สีขาวนะคะ ให้ลูกค้าได้สัมผัสนะคะของตัวรถจริง ๆนะคะ เข้ามาเจอกันที่ฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 นะคะ วันนี้อันไปก่อน สวัสดีค่ะ